อ่ะครับเห็นหน้าผมเห็นหน้าคุณกรณ์ขวานกระโทกแน่นอนครับย่อมมีอะไรมาให้ดูกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวนี้กันเต็นท์
CrossDome สองเจ็ดศูนย์
อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันว่า มันจะกางยากง่าย ข้างในภายใน โออาร์แค่ไหนอ่าอ่ามันจะนอนสบายแค่ไหนเราไปดูกันมาลุยกันเลยครับ
จากแค่ไหนนะ
เรา unbox กันออกมาแล้วนะครับเมื่อเราเจอตัวเต็นท์แบบนี้นี่คือตัว inner นะครับตัว inner จะมีสัญลักษณ์ Coleman อยู่ด้านหน้านั่นนะครับ เจอตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็หันไปที่ทางที่เราต้องการครับแล้วก็วางแถบก่อนเลย วางแถบไปเลยครับ พอเรากางให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมของเขาแล้วนะครับเสร็จปุ๊บเริ่มจากการต่อเสาบกกันเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปขั้นตอนก็คือการ ใส่เสาไขว้ของเขานะครับเลือกการที่เสาก่อนนะครับเสาเสาไขว้ของเขาจะเป็นสีเทานะครับคนละเส้น มา เริ่มจากผมจะสอดจากด้านนี้นะครับ อ่ะเสียบใส่สลักไปได้เลยนะครับ แล้วก็สลับฝั่งกันนะครับ ใส่สลักได้เลยนะครับใส่ไปในสลักได้เลยฝั่งนี้นะครับ อ่าหน้าหลัง หน้าก็หน้าหลังก็หลังนะฮะเอาเหมือนกันอ่าใส่ไปเลย ใช้วิธีนะครับจับผ้า นะครับแล้วก็ดันเสาขึ้น แล้วก็ใส่สลักตรงนี้ได้เลย เมื่อเราได้โครงแล้วนะครับต่อไปก็เป็นการใช้ตัวเกาะ จาก inner เนี่ยเข้าที่ตัวเสาเต็นท์นะครับสังเกตนะครับว่า ตัว เกาะเสาเนี่ยจะมีสองสี เสาสีไหนให้ใช้เส้นสีนั้นนะครับอย่างเช่นสีเทาก็ใช้สีเทา สีเหลืองนี่จะเป็นของ เทเลสด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูการใส่เทเลสด้านหน้ากันนะครับ เสานะครับใส่ตรงนี้ได้เลย อ่าตรงนี้จะมีสลักอยู่นะครับใส่ได้เลยนะครับ เพื่อความมั่นคงนะครับก็ใส่เสาไปด้วยแต่เดี๋ยวผมจะใส่ที่หลังนะ แล้วก็ใช้ตะขอเกี่ยวอ่า เรามาดูการคิ้วปลายชี้แล้วเราหาก่อนนะครับว่าด้านไหนคือด้านหน้าด้านหน้านะครับของตัวเต็นท์ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ Coleman อยู่ด้านขวาแบบนี้นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับให้เราทำแบบนี้ เอาด้านหลังขึ้นมา ด้านหลังนะครับแล้วครอบไปเลย ครอบไปได้เลยนะครับ สังเกตว่านะครับตรงมุมนี้จะมีตะขอตัวนี้นะครับไว้เกี่ยวกับตัวนี้ เกี่ยวเข้าได้เลยนะฮะ เกี่ยวเข้าตรงนี้ได้เลย ตามมุมทั้งสี่มุมมันจะมีครับเกี่ยวได้เลยนะครับแบบนี้ทั้งสี่มุมเลย รวมถึงตัวที่เป็น ช่องลมตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงเสาจะมีพวกตีนตุ๊กแกนะครับ ก็ให้ติดตีนตุ๊กแกกับเสาด้วย เพื่อความมั่นคงนะครับ นี่คือจะเป็นหัวเสาเทเลสด้านหน้านะครับ จะมีรูตาไก่อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือรูตาไก่ สวมใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ เลือกเอานะครับ เอาให้แข็งแรง แล้วก็พันสักสองรอบ พันตัวเชือกนี้สักสองรอบ กันกระพือนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยปึ๊บ เสร็จก็อ่ะ ดูให้ตึงแข็งแรงสวยงาม แล้วก็ดึงใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเขาดีกว่าครับว่าสเปคเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตัว CrossDome สองเจ็ดศูนย์เนี่ย ชื่อก็บอกแล้วว่า สองเจ็ดศูนย์ นะครับ พื้นที่ภายใน inner เนี่ยด้านในเนี่ยสองเมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตรเจ็ดสิบนั่นแปลว่านอนได้ขนาดว่า สามถึงสี่ คนนะครับ ผู้ใหญ่สักสามเด็กสักหนึ่งเนี่ยเอาได้แล้ว สามสี่ คนนี่นอนได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวผ้าที่เป็น flysheet ด้านนอกเนี่ยจะเป็น เจ็ดสิบห้า ดีนะครับ เนื้อผ้าหนามากกันน้ำได้ หนึ่งพันห้าร้อย มิล เพราะฉะนั้นฝนเมืองไทยสบายๆครับนะครับ มาดูด้านในครับ ด้านในนี่เราจะเห็นตา Coleman นะครับ ตัวนี้เป็นมุ้งสำหรับกันยุงนะครับ เปิดมาเสร็จปุ๊บ ด้านในพื้นของเขา ตัวเนื้อผ้านะครับ ตัวเนื้อผ้ากับพื้นเนี่ยจะเป็นพื้น สองร้อยสิบ ดี กันน้ำได้ดีเยี่ยมสำหรับน้ำด้านล่างนะครับ ตัวตัวตัวนี้ครับ สองร้อยสิบ ดี แล้วจะมีประตูหลังนะฮะ ประตูหลังออกด้าน ประตูออกด้านหลังก็จะมีมุ้งอย่างนี้เช่นกัน สามารถด้านหลังสามารถเปิดชมวิวได้นะครับ เปิดได้ถ้าแบบนี้ชมวิวได้ด้านนอก อ่าแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นประตูหลังเพื่อให้อากาศโฟเปิดไว้ก็ได้นะครับ ด้านบนก็จะมีช่องระบายอากาศ แบบนี้ จะเป็นมุ้งระบายอากาศนะครับ ในวันที่อบอ้าว สามารถที่จะ ใช้ ตรงนี้เพื่อให้ระบายอากาศได้นะครับ สองข้างมีให้สองข้างเลยนะครับ พื้นที่ภายใน โอ อาร์ ผมสูงเมตรเมตรเจ็ดสิบสามข้างในนี่เมตรสิบห้ายืนได้พอดีพอดีนะครับสำหรับตรงกลาง ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวก ถุงใส่ของด้านนี้นะครับ ถุงใส่ของนะฮะตรงนี้ ไว้ใส่กุญแจโทรศัพท์มือถืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเรานะครับสองข้างแต่มีให้สองด้านเลย ด้านนี้กับด้านนู้นนะครับ จะมีให้สองข้าง ส่วนตรงนี้จะมีช่องสำหรับสายไฟ ช่องสำหรับสายไฟนะครับ ให้สายไฟเข้าสายไฟออกด้านนี้นะครับ
ข้างหน้าก็ได้
สายไฟรอดนะครับไปดูด้านหน้ากันเถอะ
ด้านหน้าก็จะมีซิปรูด ปกติครับ สบาย สายไฟเสร็จครับหนีไว้นิดหนึ่งกันยุงเข้า
อ่า
จบ
ประมาณนี้โอเค ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดดึงเชือกในวันที่ลมแรงๆหากเราต้องการความมั่นคง เราสามารถใส่เชือก แล้วก็ดึงก็ได้ ดึงลงพื้นได้เพื่อให้ เต็นท์เรามีความมั่นคงมากขึ้น หรือถ้ามันร้อนอบอ้าวเราสามารถดึงตรงนี้เพื่อให้ลมมันโฟเข้าด้านในได้นะครับ ข้างในอย่างที่เราบอกว่าข้างบนเนี่ยด้านในจะมีช่องระบายอากาศ ถ้าเราดึงตรงนี้เพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้ลมโฟมากขึ้นทั้งสองด้านเลยนะครับ จะมีตรงนี้ด้วย ใช้ในวันที่ต้องการความมั่นคงสองอยากให้ลมระบายอากาศดี ก็สามารถดึงเชือกลงมาด้านล่างได้นะครับ รอบๆตัวก็จะมีจุดดึงเชือกเพื่อความมั่นคงต่างๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราได้เลยนะครับ ว่าจะดึงเชือกจุดไหนในบ้านนะครับ ไปเลยครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ เต็นท์ Coleman Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ตัวนี้ ผมว่าในราคา ห้าพันห้าร้อย สำหรับ แบรนด์ที่ชื่อว่า Coleman เนี่ย คุ้มมากๆเลยนะครับ เลยทีเดียวนะพี่กรณ์ว่าไง
คุ้มมากเลยครับ
นะเอาละครับ ครั้งหน้าเราจะมีอะไรใหม่ๆ อะไรเด็ดๆ มารีวิวอีกโปรดติดตามคราวหน้านะครับ กับพวกเราชาวโปรแคมปิ้งครับผม
โปรแกรมปิ้งครับผม
เจอกันคราวหน้าครับ